ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
เอิงเอิงเอย เมื่อถึงวัน เวลา ฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัยเอ่ย แต่สายใยความผูกพัน ยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหล ลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยงเอ่ยเกียรติดำรงก้องปรากฏ มิวาง วาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์มา วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็น อุปสรรค มามากมายเอ่ยความดีงามที่สร้างไว้ มิมี เลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์ มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุข หากใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏ เป็นหลักเรือนเอ่ยคอยย้ำเตือนตราตรึง ตราบ นิรันดร์
งานเกษียณอายุราชการผู้บริหารและครู เครือข่ายรัษฎา ซึ่งประกอบไปด้วยดังนี้ ผู้อำนวยการสมโชคเทพส่ง เกิดเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2496 ณ บ้านคลองโกง หมู่ที่ 1 ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เป็นบุตรคนที่ 1 ของนายคล่องเทพส่ง อดีตกำนันตำบลคลองปาง และนางทรัพย์ สกุลเดิมสังสุวรรณ การศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ณ วัดโคกเลียบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ณ วัดควนเมา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนทุ่งสง ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยพละศึกษายะลา ประโยคครูพิเศษชั้นมัธยม กองวิทยาฐานะกระทรวงศึกษาธิการ ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช ป.บัณฑิตการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ประวัติครอบครัว สมรสกับนางสาวสุนิสาชุมวงศ์ ปัจจุบันครูชำนาญการโรงเรียนใส่เตาอ้อย อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีบุตร2คนได้แก่ นายจิรเดชเทพส่ง จบการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และนางสาวอาริสาเทพส่ง กำลังศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นายสุโชคเพียรดี ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านหนองสีจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2497 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 147 หมู่ที่ 8 ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านต้นไทร จบการศึกษาประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัดควนเมา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูสงขลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา และ ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม 2516 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2517 ทดลองปฏิบัติราชการตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านพระม่วง 1 กรกฎาคม 2517 ข้าราชการส่วนจังหวัด ชั้นจัตวา ตำแหน่งครูบ้านพระม่วง 1 ตุลาคม 2518 ครูจัตวา โรงเรียนบ้านพระม่วง 15 มิถุนายน 2519 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านหนองศรีจันทร์ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ประวัติครอบครัว สมรสกับนางสาวจำนงบุญถึงจิต ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านหนองศรีจันทร์ มีบุตร3คน ได้แก่ นางสาวสุธารัตน์เพียรดี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท FCG ตำแหน่งโปรดิวเซอร์ 2. นางสาวณัฐชยาเพียรดี จบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทจากสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือ 3. นายชัชพลเพียรดี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี นายสงเคราะห์แก้วสมบูรณ์ เกิดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2497 วุฒิการศึกษา การศึกษาบัณฑิต ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการโรงเรียนวัดโคกเลียบ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 7 หมู่ที่ 1 ถนนเพชรเกษม ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ประสบการณ์ในการทำงาน ด้านการปฏิบัติงานหน้าที่ในราชการที่สำคัญ ได้แก่ เคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานกลุ่มโรงเรียนอุดรผดุงวิทย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2530 รักษาการอาจารย์ใหญ่โรงเรียนวัดโคกเลียบ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทช คติพจน์ อยู่กับธรรมชาติ นางมนทาจันทร์สุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2497 วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคลองมวล ที่อยู่ปัจจุบัน 18/21 ถนนเทสารัษฎา ตำบลห้วยยอด จังหวัดตรัง ประสบการณ์ในการทำงาน ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคลองมวล เป็นบุคลากรด้านแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ ได้รับรางวัล 100,000 ครูดีประจำปีการศึกษา 2555 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด จักรพรรดิมาลา คติพจน์ มุ่งมั่นในการทำงาน ประวัติครอบครัว สมรสกับนายนิมิตจันทร์สุวรรณ ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกัน2คน คือคนที่1 นางสาวนิรมนจันทร์สุวรรณ จบการศึกษาปริญญาโทสาขาจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คนที่2 นางสาวกนิษฐ์จันทร์สุวรรณ จบการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ จากมหาวิทยาลัยศิลปากร นางสุภัตรานาคเกิด เกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2496 ประวัติการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตำแหน่งปัจจุบันคือ ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านทุ่งสมอ ประสบการณ์การทำงาน หัวหน้าฝ่ายวิชาการของโรงเรียน เจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทช.คติพจน์ ทำความดีมีน้ำใจเป็นผู้ให้สบายใจกว่าผู้รับ นางสุภัตรานาคเกิดมีบุตรหนึ่งคน คือ นางสาวกุณฑลีทองเสน ปัจจุบันทำงานโรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิ นางสุภัตรานาคเกิด เริ่มรับราชการที่โรงเรียนวัดเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ในตำแหน่งครูจัตวา อัตราเงินเดือน 750 และปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านทุ่งสมอ
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป